โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลบอยู่ช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับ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 ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มากับเจ้ารถที่ชื่อว่าTEZERACT หรือเปล่าน่าจะนะแต่ว่ามันเป็นโมเดลของแลมโบอะแลมโบสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้อะเป็นรถไฟฟ้านะครับทุกคนใช่คันเนี้ย ก็เดี๋ยวลองดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะบอกเลยว่าแรงเหี้ยๆดูนะดูนะ เดี๋ยวลองให้ดูเลยอันนี้ออกตัวนะออกตัวนะดูนะ เชียไปเดี๋ยว200อ่ะแรงเวอร์อ่ะ แรงมากอ่ะดูดิ มันจะมาลองขั้นแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองวนเลี้ยวกันดีกว่านะครับคนดูโอ้โหเฮียไอ้กูไม่กล้าเลี้ยวเลยสัตว์ แรงจัดจนไม่กล้าเลี้ยวอ่ะดูดิ โอ้ยโอ้ยชนชนชนเชี่ยรถมันแรงมากเลยคนดูรถมันพุ่งน่ากลัวมากอ่ะแบบ ดูนะดูเงี้ยดูดิ พอดีแม่งพุ่งไป200อ่ะแบบถ้าผมแทบไม่กล้ากดเลยอ่ะเข้าใจไหม ถ้ากดไปปุ๊บเนี่ยเผื่อพลาดมาเนี่ยคือพังนะชิรถดูดิดูดินิดเดียวเองอ่ะพุ่งแล้วดูดิ ดูดิดูดิโอ้โห เชี่ยเราวนเลี้ยวไม่ได้ลองอ่ะจริงมัน ไม่มีโอกาสได้เลี้ยวเพราะรถมันพุ่งมากรถมันแรงมากดูดิ ไม่ได้มาขี่ไป200แล้วอ่ะ ดูดิแต่ถามว่าเลี้ยวคมไหมก็เลี้ยวคมครับ ดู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  นี่ได้อยู่พอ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 ได้อยู่ เฮ้ยใจสั่นอ่ะใจสั่นอ่ะคนดูใจสั่นเลยอะผมใจสั่นอ่ะเฮ้ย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  อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนะหรืออาจจะได้ยินเสียงฝนนะครับก็ขอโทษนะครับผมพอดีว่าฝนมันตกอะตอนเนี้ย เดี๋ยวลองดูลองดูประมาณที่วงเลี้ยวอะดูดิดูดิ คันนี้ผมบอกเลยอาจจะมีวิ่งถึง400จริงๆไม่แน่เกินด้วยดูดิ แรงเวอร์ดูดิ แบบรถคันนี้แบบเหมือนเหมาะกับอย่างเงี้ยแบบเหมาะทิ้งอะเอาไว้ฉีกทิ้งอะเข้าใจไหมแบบ ขี่มาเลยแล้วก็ฉีกทิ้งเลยอะเอาไอ้อ้อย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  แบบฉีกทิ้งเงี้ยดูดิ เพื่อเดียวแม่งกับ300 240อะเมื่อกี้ ปื้ดเดียวนะดูนะปื้ดเดียวเลย เชี่ยโคตรเร็วอ่ะแรงมากอ่ะเหมือนเปิดวาร์ปอ่ะดูดิ เพื่อเดียว200แล้วแบบโหเชี่ยใครจะตามทันวะเนี่ย โหเชี่ยมาทอ บอกเลยนะเบรกอันนี้เบรกผมเอาแบบสุดๆเลยนะคุณแบบแทบเบรกไม่อยู่อ่ะแรงจัดอ่ะรถพุ่งเวอร์เกินอ่ะดูดิ ดูดิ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  ไปเลยดิ เชี่ยแรงเฮ้ยเชี่ยเลยอ่ะโอ้ชนไอ้ ไอ้เหี้ยชน ดูดิโคตรแรงอ่ะโคตรเวอร์ดูดิ โอ้ ไม่ไหวอะรถแรงเกินอะรถแรงง่าคุมแทบไม่อยู่อะแบบ เชี่ยเวอร์จัดอะแรงจัดอะดูดิ แต่วงเลี้ยวคมนะเห็นมันหนึบไหมดูดิผมเข้าโค้งอะ มันโอ้ยเชี่ยฟ้าร้องอะเฮ้ยก็กลัว ดู เชี่ย260ไอ้สัตว์อะโคตรแรงเลย เชี่ยมันจะแรงเวอร์ไปเปล่าดูดิ โอ้ย โอ้ยโอ้ยชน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  โอ้ยเชี่ยเป็นไงคนดูดูดิ ดูความเร็วดิ โหเชี่ยเลยน่ากลัวผมกลัวกลัวว่ะ เชี่ยรถมันแรงเว้ยน่ากลัวเกินอ่ะดูดิ กว่าเหินทีเนี่ยเหินหลุดโลกเหินสุดโลกอ่ะ ผมว่าเหินสุดโลกอ่ะจริงดูทรงละ ดูดิ เชี่ยโหยเวอร์เกินไปปะ โอ้ยเชี่ยแรงเกินคนดูเชี่ยผมไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวว่ะกลัวว่ะก็นะครับคนดูเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่าครับของเขารถคันนี้นะครับผมชื่อว่าเฮียอะไรลืมไปแล้วไอ้เฮียลืมตั้งแต่ ผมจำไม่ได้แล้วลืมแล้วช่างแม่งเถอะไปมาลองดูกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงเนาะ ก็ขั้นแรกนะครับขออนุญาตปั๊มยารอนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงจะตายจริงรถแรงเกินนะครับผมก็ไปเลยดีกว่า3 2 1ไป โอ้ยเชี่ย200 300โอ้ยสัตว์เปิดวาร์ป เชี่ยผ่อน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 เดี๋ยวเข้าโค้งไม่ได้ผ่อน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  เชี่ย400สัตว์400 400เชี่ยผ่อนเลยผ่อนเลยผ่อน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 เชี่ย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  มาดู400เท่าไหร่ละ460 470 470 470เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ safe zone บังป้า safe zone บัง เชี่ยเชี่ย470เมื่อกี้เชี่ยเชี่ยแรงเกินแรงเกิน โหเชี่ยโอ้ยเชี่ยวาร์ปอะเหมือนเปิดวาร์ปเลยดูดิ อุ้ย เชี่ยแรงเกินดูดิ ที่420อะดูดิ ดู เชี่ยเกินไอ้เชี่ยหูย อันนี้ลองยังไม่สะใจเลยอะคนดูมันเปิดวาร์ปมันไวเกินอะเดี๋ยวมาลองนี้ก่อนลองฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้อาจจะได้หรือเปล่าถนนเส้นนี้ลองดู400เท่าไหร่ละ470ละ โอ้ยโอ้ย เชี่ยไม่ไหวจริงไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วมันแรงไปอ่ะ <laughs> เชี่ยโคตรเบื่อ รถเชี่ยวิ่ง470ไปสัตว์ใครจะลงวะเนี่ยแต่ไปเมืองโลพีน่าจะลดน่าจะ drop ลงกว่านี้ครับความเร็วอ่ะก็มา400นะครับคนดูคันเนี้ย ไม่แค่ประมาณ400 470น่าจะร้อยอยู่ประมาณ470หรือเปล่า ใช่ล็อกประมาณ470นะ เชี่ยเอ้ย ดูทรงแล้ว เอาไปเล่นลากรอบ map อะ เออ 100% ไอ้เหี้ยไม่รู้รถคันไหนตามทันอะสูตรก็จะประมาณนี้นะครับสูตรก็คือแบบถามว่าโอ้โหดีไม่รู้ดีเบรกแรงเบรก0.9 3.9นี่คือผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ อันนี้คือค่าที่มันให้มาเดิมๆแล้วนะผมไปเอาเบรกออกกับเบรกมือออกนะจริงๆแค่นั้นแหละแล้วก็เพิ่มยึดเกาะเข้ามาลดวงเลี้ยวมาอีกหนึ่งแค่นั้นเองก็ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you bye bye ครับคนดู bye bye ครับไปแล้วครับผม bye bye